ราชศกกวงเหอปีที่7ราชวงศ์ฮั่น
บ้าจริง กองทัพพวกผ้าเหลืองจะตามมาถึงแล้ว
โจรผ้าเหลืองพวกนี้ต้องฆ่าให้สิ้นซากจริงๆหรือ
ทุกคนย่อมเป็นเหยื่อล่อพร้อมกับข้าเพื่อปกป้องทุกคน
นายท่านโปรดแสดงชื่อของท่าน ว้าว ที่นี่คือป้อมของนายท่านเหรอ
กองทัพพวกผ้าเหลืองไปไกลแล้ว ชาวบ้านที่จากไปก่อนหน้านี้ทยอยกลับมาแล้ว เรื่องเร่งด่วนคือต้องหา
นายท่านไม่ต้องกังวล ไปคลิกค้นหาขุนพล มาค้นหาขุนพลกันเถอะ คลิกที่การ์ดเพื่อเปิดรับขุนพล เยี่ยมมาก เป็นแม่ทัพเทียเภาค้นหาทั่วไป แต่ละวันทำได้ฟรี3 ครั้ง แม่ทัพอย่าลืมล่ะ ปรับผ้าเหลืองรอชาม คลิกเพื่อส่งขุนพลลงทัพ ทหารกล้าเสบียงพร้อม ต่อสู้ตะลุยสนาม ปราบขุนพลศัตรูสำเร็จ ทุกครั้งที่คลิกเพื่อรับรางวัลผ่านด่าน ชิ้นส่วนขุนพลที่นายทัพได้รับขณะออกเปิดสัมภาระชิ้นส่วน ผู้ใต้บัญชาของนายท่านก็แข็งแกร่งขึ้นนะ เสี่ยวเกี้ยวปลื้มใจจัง ถัดไปมาลองตีบวกขุนพลกันเถอะ
อำนาจ เป็นหน
สวมอุปกรณ์เพิ่มตีบวกสำเร็จ ต่อสู้อีกครั้ง สัมผัสพลังต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นหน่อยเถอะ นายท่านดูเร็ว เมืองหลักมีร้านค้าคลิกเพื่อกลับไปยังเมืองหลัก เข้าสู่ร้านค้าลึกลับ ดูซิว่าที่นี่มีป้ายค้นหาระดับสูง สามารถใช้ค้นหาคุณป้ายค้นหาขั้นสูง ใช้สำหรับค้นหาขุนพลล้ำค่า แต่ละวันยังมีจำนวนค้นหาฟรีนายท่านคลิกที่การค้นหาระดับสูง คลิกที่การ์ดเพื่อเปิดรับขุนพล ขุนพลใหม่เข้าร่วม <laughs> คาดไม่ถึงแล้วสิ เป็นเสี่ยวกี้กดทำศึกเร่งด่วน จะได้รับรางวัลจำนวนมากอย่างรวดเร็ว แอบบอกความลับอย่างหนึ่งกับนายท่าน จำนวนบทที่ผ่านด่านยิ่งมาก รางวัลต่อสู้ด่วนก็ยิ่งเยอะ ออกรบต่อกันเถอะ เสร็จสิ้น quest สามารถเปิดใช้งานอาวุธเทพ อาวุธเทพไม่เพียงปล่อย skill แข็งแกร่งในการต่อสู้เท่านั้น ยังมอบ status จำนวนมากให้ขุนพลด้วย ในท่านผลประโยชน์ออฟไลน์ คลิกเพื่อรับรางวัลสำหรับต่อสู้ออฟไลน์ ต้องการเข้าใจข้อมูลจับคู่กระบวนทัพ พัฒนาขุนพล สมกับเป็นคนที่สวรรค์ลิขิต เข้าใจหลักการใช้ทหารได้อย่างง่ายดายถัดไปจะมอบอำนาจบัญชาการให้กับนายท่านนะ เสี่ยวแก้วจะอยู่ข้างกายท่านเสมอ